ไปไหนนะ
แล้วแต่ลุง
แล้วแต่ลุงลุงจะรู้ได้ไงไม่เคยไป
ที่นี่ไม่มีผู้ใหญ่บ้านนะวะ
ที่นี่ครับไม่มีอ่ะมีแต่ผู้ช่วยพี่
ใช่
ผู้ใหญ่บ้านอยู่
ผู้ใหญ่บ้านอยู่ข้างล่างนะหมู่บ้านข้างล่างนะ
ล่างอ่ะพี่
เขารวมกันสามหมู่บ้านเป็นหนึ่งบ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
มันมีหกหมู่บ้านนะหมู่ห้าอ่ะพี่มีหก
อืม
หมู่บ้าน
ที่นี่ไม่มีผู้ใหญ่
ที่นี่ไม่มีมีแต่ผู้ช่วยครับ แต่ผู้ใหญ่อยู่ข้างล่างหมดเลยผู้ช่วยผู้ใหญ่อบตอยู่ข้างล่างหมดเลยพี่
อืม
ข้างบนมีบ้านเยอะไหมฮะ
ประมาณ10มะ10กว่าๆนะพี่
ข้างล่างนี่นะที่ในตัวหมู่บ้านที่มีลง
ที่มีเยอะสุด
เยอะสุดที่โรงเรียนสสชนี่นะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ตรงนี้ข้างล่างนี่ส่วนหนึ่งเนาะ
ครับข้างบน
อันนี้รวมเป็นหนึ่งหมู่บ้าน
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าหลายป้อมเหมือนกันนะพี่มันมีสี่ป้อมนึงอ่ะ
สี่ป๊อก
เยอะ
10 หรือ
เอา สี่สี่
สี่ครับ
4ป๊อกเนาะอ๋อเป็นป๊อกเป็นป๊อกไป
อืม
หนึ่งป๊อกก็คือหนึ่งกลุ่ม
ใช่
สี่ป๊อก
เอามอไซค์วนสักรอบไหม วนดูสัก
น่าสนใจ
อืม ไปส่งลุงแกวนสักรอบไหมลุงแกอยากเที่ยวดูนะ
แล้วแต่
โอ้เรียกลุงเนี่ยผมไม่ไปแล้วผมแก่
เอาพี่
<laughs>
<laughs>
แล้วพี่มาจากไหนครับ
ไม่สอด
มาจากแม่สอดเคยไปบ่อยไหม
เคยไปใช่ไหม
ทีหลังไปแม่สอดไปนอนบ้านผม
ที่นี่ไม่ใช่บ้านผมหรอกครับผมมาได้แฟนบ้านนี้
อ๋อไม่ได้ที่นี่
แล้วผมเป็นคนที่ไหน
เฮ้ยอยู่บนดอยเหมือนกันครับอย่า
อ๋
มัน
อยู่
อ
เลยนี่
มาอยู่นี่กี่ปีละ
3 ปีครับ
ถึงว่าไม่คุ้นหน้า
เดี๋ยว ผมมาได้แฟนอยู่ที่นี่
ครับ
ผมเป็นคนที่โน่น
ที่นู่นครับ
ที่โน่นคือที่ไหนอ่ะ
ดอยครับดอยเหมือนกันแต่
ไม่ชื่อ
ขึ้น
ชื่อคะแนนคอท่าครับ
คะแนนกอทะ
ใช่ครับฟาร์มูซีครับพี่
ไปทาง ฟ้าไปทางเลกติเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อที่ดอยที่ว่า
ทา ที่เซยคีอ่ะพี่
ที่บนเขาที่เราที่เมื่อวานไงว่า คะแนนกอทะ
ที่นั่นเป็นหมู่บ้านใหญ่
ใช่
มีเยอะไหมหมู่บ้านกี่หลังคาเรือนนะสัก
ประมาณ70-80น่าจะถึงครับ
โอ้คือใหญ่ใหญ่70นี่ใหญ่
ประมาณ70กว่า
ผู้ใหญ่บ้านมีไหม
มีครับ
เออ
ผมไม่ชื่ออะไรอ่ะ
พอแล้วครับพี่
ครับ
นิเวศครับ
นิเวศนะ
นิเวศ ชื่อเล่นอ่ะ
เซล
ฮะ
เซี่ยวเหรอเซล
เซล ครับ
เซี่ยวนี่แปลว่าอะไรลูก
เซล
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ใครตั้งให้เซลอ่ะ
ใครตั้งให้
ตายเองครับ
อ๋อเซลเซล
<laughs> เซี่ยว คนนี้ พี่อ้วนลุงอ้วนก็ได้พี่อ้วนก็ได้นะ
อืมอ้วน
คนนี้คนไปส่งเหรอ
อันนี้คุณหน้าอันนี้คุณหน้า
ไม่ใช่ครับ
เป็นเพื่อนกันเหรอ
อันนี้คนที่นี่ใช่ไหม
ครับผม
เออ ชื่ออะไรนะอะไร
นิเวศ
ธนวุฒิครับ
ธนวุฒิ
ธนวุฒิ ธนุนน่ะ
ไว้เต็มยาที่หรอ ดีวะ
ไม่ใช่ชื่อ
เต็มยาที่ดีวะ
อ่าที่ยังมีอะไรเลย
<laughs>
ฮะ
มีอะไรหรือเปล่า
กลับดีหรือเปล่าเว้ย
ชื่ออะไรนะ
นี่เขาอาจจะไม่คุ้นหน้าผม ผมอยู่นี่บ่อยเนี่ยพี่เขารู้จัก
เคยเห็นอยู่ครับผ่านๆแต่
รู้จักกับนิเวศแล้วรู้จักกับอะไรสลาวุธเหรอ
ธนวุฒิครับ
ธนวุฒิ
ธนวุฒิ
ไทยธนวุฒิ
ไทยธนวุฒิเหรอ
เออ
โอ้ ยินดีรู้จักครับยินดีรู้จัก
ครับผม
เดี๋ยวผมไม่เคยมาที่นี่เนาะ ไม่เคยมา แล้วก็ มาถึงก็สนใจ แล้วก็อยากรู้จักพื้นที่โดยรอบที่นี่มันเป็นอะไรยังไงก็เมื่อกี้ก็คุยกับ นิเบศไปพักแล้วว่าหมู่บ้านนี่มีลักษณะเป็นยังไงเป็นป๊อกเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นหย่อมหย่อม แล้วก็คุยกันไปก็บอกว่า เขาเนี่ยเป็นคนโน่น อะไรนะ
ขนาดกระทะ
ทีสนอ
คะแนนขอทะ
อันนี้คะแนนกอทะ
อืม
น้องทีสนอนี่ก็จะเขตทีสนอนี่ตาก
ธนวุฒ
เนาะ
ต่างครับผม
ธนวุฒิอยู่ทิศนอเหรอ
ครับผม
โอ้โห
เป็นรอยต่อระหว่างตากกับแม่เสลียงแล้วก็เชียงใหม่
เชียงใหม่
3 จุดอะที่อาจารย์หวดไปอยู่อะ เนาะ
ได้ข่าวว่าที่นี่มีผีไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
หลอกหลวงพ่อบ่อยฮะ
ไม่เคยเจอ
<laughs> หลวงพ่อบ่นเมื่อคืนนะ
เคยเจอไหมนี่เบ้เคยเจอไหม
ไม่เคย
แล้วกลัวไหม
นิดหนึ่ง
อันนี้หนึ่ง ต้องฝึกต้องฝึกถ้ากลัวนี่นะ
ถ้าเจอนะ
ต้องมา
ผีเนี่ยถ้าเจอแล้วหนึ่งเราจะไม่กลัวถ้าเราเจอมันนะ
ใช่ใช่
ที่เรากลัวเพราะว่าเราไม่เคยเจอไง
ไม่เคย
ก็เลยแบบอยากรู้มันเป็นยังไง
ใช่
กล้ากลัว
มันเป็นเรื่องเล่าเท่านั้นเอง
เจอ
ต้องมาเจอด้วยตัวเองถึงจะไม่กลัว นะ
เมื่อวานตอนเย็นมาถึงที่นี่หลวงพ่อก็เล่าฟังว่าที่นี่มันเป็นป่าช้าเก่า
อันนี้อาจารย์ฝันว่า โยมคนนี้ไม่ได้กินข้าวเขามา
อืม
ขอกินข้าว
ครับ
นี่จริงหรือเปล่า
ไม่เก่าหรอกใหม่ก็ฝังอยู่
มาก็ฟังอยู่นะข้างล่างนี่ใช่ไหม
เออข้างในฝังอยู่ท้ายศาลานั่นน่ะ รอยยังมีเมื่อเช้าพาเดินอยู่อะ
ผมเคยมี ประสบการณ์เมื่อก่อนรถเพื่อนไปตายตรงนั้น ถนนนะ อันนี้ก็ไปกันหลายคนทุกคนก็ จะกลับเข้ามาซื้ออะไรจอดทิ้งไว้ตรงนั้นให้ผมเฝ้า สองคนกับเพื่อน กลางคืนเนาะเราก็ไม่รู้ที่ไหนไปที่ไหนแล้วน้องก็นอน พอตื่นเช้ามาเราก็มองไป เอ๊ะทำไม ที่ข้างๆที่เรารถจอดทำไมมันเป็นเนินเป็นเนินเป็นกองเป็นกองเหมือนกับดินเก่าๆกองกองไว้
อืม
คิดไปคิดมาโอ้อันนี้มันป่าช้าเนี่ย <laughs> ที่ฝังศพของรีซอร์อะไร
มีเซอร์
<laughs> ป่าช้ารีซอร์
หมดแล้วอ่ะขนาดใหม่ไม่พอ
หลวงพ่อก็เล่าให้ฟังว่า บางครั้งเนี่ยมัน
แต่
อยู่ที่นี่นี่
แล้วอะไรอ่ะ
ประตูบ้างมันเปิดปึ้งปังบางทีก็มีกลางคืนมีหมาเห่าแล้วไปส่องดูไม่มีอะไร หมาก็วิ่งไปวิ่งมาวิ่งมาวิ่งไป ผม
我把这样子
ก็ฟัง
แต่น่าจะ
ก็เป็นเรื่องธรรมดาอย่าเกิดขึ้นก็เราก็คุยว่า
ไม่ละ
เราก็แค่รู้อะใช่ไหม
มาแล้วดูว่าเสีย
ใช่
แค่รู้อะ
แล้วเลิกกันแล้วล่ะ
รู้แล้วก็ผ่าน ไปไหนนะ
แล้วแต่รู้
แล้วแต่ลุงจะรู้ได้ไงไม่เคยไป
อันเดอเราหมู่บ้านก็ได้
เราผมมาลง
ขึ้นข้างบนนะ
ไปก่อนลงไปก่อน ลงไป
ขับมาช้าๆนะ
ครับครับ
ขายไปเลย
เดี๋ยวหัวใจว่า <laughs> ทำไมมันทางชันอย่างนี้วะ โอ้โห หน้าฝนนี่คงจะมันน่าดูเลยนะ
ก็ใส่โซ่พี่ ผมก็ใส่โซ่
มอเตอร์ไซค์ใส่โซ่เหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
ทั้งใส่โซ่ก็พุ่งได้พี่
โอ้โห รถยนต์นี่จบเลยนะ
รถยนต์ก็จบแล้วครับ
โอ้
กินข้าวไหม ฮะ
ไม่กินนะไม่หิว
กินไหม
นี่เขามีอะไรกัน
นะว่างานแต่งเมื่อวานอะ
ฮะ
งานแต่งเมื่อวานครับ
อ๋องานแต่ง
ครับ
เมื่อวาน ตอนนี้เขายังมีงานอยู่เหรอ
ยังไม่มีแล้วครับจบวันนี้ครับ
ทำอะไรแม่ดูแป๊บได้ปะ
ไว้ดูก็ได้
จอดแป๊บนึงแล้วเขาทำอะไรกัน
ไม่รู้ครับ
โอ้เดี๋ยวที่จอดแป๊บเดียว โอ้ยโอ้ยโอ้แหม โอ้
<laughs>
เราไม่ได้ตั้งใจนะ
อันนี้การชวนกินข้าวเฉย
โอ้ เหรอโอ้เรื่องทำอาหารด้วย สวัสดีครับ
เรียกที่อย่างนี้แล้ว <laughs> มาเชื่อแล้ว
โอ้ย <laughs> นี่ครับมีงานแต่งงานกัน เมื่อวาน วันนี้ก็ยังมีการกินเลี้ยงฉลองกันอยู่ เออก็ท่าเดียว ข้างล่างนั่นเป็นโรงเรียนนะวันนี้โรงเรียนเปิดหรือเปล่า
ว่าไง ไม่เปิดมา อุสุโอเค
ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านอุสุโพคีหมู่ 5 ตำบลแม่อุสุท่าสองยางจังหวัดตาก
ไปไหม เราเข้าแล้วนะ
มาข้างล่าง
เดี๋ยวรับแล้วนะ
ครับ
เนี่ยเขาเรียกป้านี่นะเนี่ย
ฮะ
เซสุธาเขาเรียกว่า
อะไรนะ
เซสุธา
เซสุทะ
ใช่ครับบ้านนี้
อ๋อบ้านนี้ชื่อเซสุทะไงในกลุ่มนี้ใช่ไหมป้องนี้ใช่ไหม
ใช่ ในกลุ่มนี้
เซสุทะ
ไปไหนต่ออ่ะคือไปข้างบนมากันลูกโคไหม
ก็ไม่ทราบว่าไปที่ไหนพาไปไหนก็ไป อะไรมีเพลงฟังด้วย
อืม
โอ้ มาเยอะ
กลับนะหัวเรื่องนะ
ข้างล่างไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วครับ
โอเค แล้ว นี่แม่ไปเติมน้ำมันที่ไหน
ครับไปเติมข้างล่างครับ
ที่ไหน
ข้างล่างครับเป็นหน้าโบอะ
อ๋อปะน้อยปู
คือไปข้างบนต่อนะ
เดี๋ยวไปปะน้อยปูไหม
แล้วแต่ลงเลย นะขึ้นไปข้างบนสักรอบนะ
ไป ถ้าจะไปปะน้อยปูไปเอาแว่นตา
โอเคนะงาน
เดี๋ยวต้องไปเอากุญแจรถก่อนดิงั้นนะกุญแจรถ
ที่บ้านใช่ไหม
กุญแจรถที่ลุงยมขังอ่ะ
ที่นู่นมา
ครับ
นะขึ้นไปข้างบนก่อนนะ
มาข้างบนก่อน
ตะลุโคก่อนนะไอ้บ้านหนึ่งไปบ้านหนึ่ง
เหลือไกลไหม
แน่ตะลุโคอ่ะ
เอาเลยโอเคไป
ถ้ามีสองสามหลังแหละ สี่คนหลัง
บ้านทางนี้ไม่มีรั้วนะครับ ปลูกกันไปตามจุดต่างๆไม่เห็นรั้วเลยนะฮะไม่มีรั้วบ้าน ก็ใครอยากปลูกตรงไหนแต่เขาคงรู้อาณาเขตของตัวเองว่าใครอยู่แค่ไหนประมาณไหนนะครับ ไม่มีรั้วเลย ครับนี่คือเป็นลักษณะสังคมของที่นี่นะฮะ จากบ้านบ้านต่อบ้านไม่มีรั้วกั้น โอ้โห สุดๆเลยเว้ย หน้าฝนนี่จะเป็นยังไงวะเนี่ย อันนี้เวท
ลำบากเหมือนกัน
<laughs> โอ้ยขนาดนั้นโอ้ย เดี๋ยวลุงรออยู่ข้างล่างนี่เนาะ
ครับ จะเอากุญแจรถเฉยๆใช่ไหมพี่
เอาแต่รถ
ไปถามพี่อ้วนใช่ไหม
ใช่ ยมขัง
นะ
โอเค
ลุงเราอยู่นี่นะ
รอนี่แป๊บ
เอากุญแจรถเฉยๆนะ
เจอรถยนต์ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอะฝากมาสิ
ตามมาพี่
เดี๋ยวเจ้าก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ศาลเจ้าที่เจ้าทำเหรอพี่
ศาลเจ้าที่เจ้าทางเนาะ
ศาล ครับ
สาธุ ครับนี่เป็นปากทางเข้าหมู่บ้าน ครับ มีต้นไม้ใหญ่ตรงนี้นะ แล้วก็จะมีศาล ครับ ใครมาก็ มา สักการะบูชา ขอพรหรือว่า ขอ โชคขอชัยหรือมาแสดงความเคารพต่อสถานที่แห่งนี้ ซึ่งเป็น ป่าแล้วก็มี เทพารักษ์รักษา ป่าแห่งนี้เป็นวิถีชีวิตของ พี่น้องชาวปกาเกอะญอครับที่จะมีการรักษาป่าอะไรไว้เยอะแยะเลย ครับเพื่อนดูสิครับอันนี้ผมออกจากหมู่บ้านมาแค่ ไม่ไกลอะประมาณ100 เมตรอะ เราจะเห็น คือเขาอยู่กับป่ามันเย็นครับ อากาศดีมากแล้วก็ มี โอ้โห เป็นต้นทุนทางธรรมชาติเลยนะ ของผู้คนที่นี่ เนี่ยน้ำเห็นไหม ทราย ก็เอาจากห้วยนี่แหละไปผสมปูนเพื่อทำการก่อสร้าง ครับ มันตรงนี้เป็นป่าต้นน้ำนะครับ เราจะเห็นเส้นทางนี้เราเนี่ยจะตัดผ่าน ลำธารเล็กๆตลอดเลย เยอะแยะ ไปแป๊บหนึ่งก็เจอแล้ว เป็น ห้วยเล็กห้วยน้อยตลอดไปเลยนะครับ มัน นิเวศพอรู้ไหมประมาณกี่กิโลจากอุสุโพคีไปยังปาน้อยปูเนี่ย อยากไปเที่ยวบ้านนิเวศอ่ะ
เออถ้าบ้า ไปบ้านคนนี้สนุกกว่านี้
นะ
ได้ขาสูงกว่านี้พี่
ไปอีกไกลไหม
ไกลครับ
ชั่วโมงเหรอ
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
น่าสนใจ
ชั่วโมงกว่า
น่าสนใจ
ๆภูเขาใหญ่กว่านี้สูงกว่านี้
นะ นะ
ใช่ครับ
น่าสนใจไหม น่าสนใจน่าสนใจ คนเราจะมาอยู่ที่ไหนต้องชอบก่อนนะชอบสถานที่นะชอบคนชอบสถานที่ นะ ชอบคนแต่ไม่ชอบสถานที่มันก็ไม่เข้าอีก
ไม่เขาก็เอาให้
หลงที่แบบ ลงอย่างเดียวเลยเนาะ
ครับ
ว้าวว้าว ทางหักศอกเลยนะ เนี่ยรถถ้าไม่มีกำลังนี่มาไม่ได้ ตรงนี้คือป่าน้อยภูทั้งหมดนะ
ไม่ใช่ครับเสร็จแล้วหมดเลย
ใช่ป่ะ โอ้บ้านใหญ่บ้านใหญ่
นี่เขาเรียกป้าหนึ่งนะ เรารู้เปล่านี่ไปนี่
อ๋ออีกหมู่บ้านหนึ่ง
ใช่
ขออนุญาตเถอะ เอาเลยผสม
ด้วยกันเลย
ตรงนี้เป็น ร้านเป็น center ของบ้านปาน้อยปู่นะ ครับเขามีร้าน ขายชานมเย็นกาแฟสักครู่ผมก็ ใส่เข้าไปแล้วครับ1แก้วแก้ง่วง เดี๋ยวเราจะไปต่อที่บ้านไหนนะนิเวศเราไปไหนนะ บ้านเธออะบ้านอะไรที่จะพาลุงไป
ธนาคาร
อะไรละคะแนนคอทะโอเคครับ นิเวศก็เติม โอวัลตินเย็นไป น้องเขาก็บริการอยู่ตรงนี้นะฮะ ส่วนอันนี้ผมเห็นแล้วเป็นผ้าถุง อันนี้ของผู้ชายใช่ไหมหนู เนาะผู้หญิงไม่ใช่เนาะผู้ชายนะเราเห็นสีมันสวยดิ ผืนละ200 บาท200 บาทนี่ ลดให้บ้างหรือเปล่า ยังไง ไอ้หนู
ราคาเต็มอะ
ราคาเต็มเนาะโอเค ก็สวยดี ผมว่าจะลอง นี่เพื่อนลองจับให้หน่อยดิ เอากล้องมาทางนี้ นี่นะครับ โอเคไหม
แต่มันไม่
<laughs> เนาะสีมันชัดดี เพื่อนๆมีความเห็นว่าเป็นยังไง ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้คืออะไรครับ
พี่โยอะ
พี่โย
อ่า
สูบกับบุหรี่นะ
ครับผม
ทำเองหรือว่ารับเข้ามา
ซื้อมาฮะ
ของบ้านเราหรือว่าของฝั่งพม่า
ของบ้านเรานั่นแหละของ มันมีคนทาที่ไม่จะรออะ
ก็จะเราเนาะครับอันนี้เขาเรียกว่าขี้โยนะครับ ขี้โยก็คือเขาใช้เปลือกไม้ แล้วก็เอามาถากแบบมาหั่นเป็นแว่นๆหั่นเป็นแว่นๆเสร็จแล้วก็เอาไปคั่ว ให้ดำคล้ายๆถ่าน นะ แล้วก็ในส่วนผสมเนี่ยจะมีน้ำตาลมีอะไรออกหวานๆหน่อย ตรงนี้เป็นส่วนผสมของ บุหรี่นะฮะ บุหรี่ยาสูบนี่ฮะ เขาจะใช้2ตัวนี้คือ อันนี้ผสมกับยาสูบนะฮะ แล้วก็พันกับใบตอง
หมดแล้วเหรอ
ถ้าเป็นคน
ใบกล้วย ใบกล้วย
ใบกล้วยใช่ใบตองกล้วยแห้ง ถ้าคนสมัยเก่านะเขาจะเรียกว่าสูบบุหรี่ชิโย
เออ
เดี๋ยวนี้หาดูได้ยากแล้วเวลาสูบเนี่ยมันจะมีไฟลูกไฟแตกออกมาแป๊บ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 ตกใส่เสื้อผ้าก็เป็นรูเลยนะ <laughs> สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เคยเดี๋ยวนี้เขาสูบเป็นบุหรี่แล้วเป็นมวนๆแล้ว ก็ยังหาดูได้ยากนะเดี๋ยวนี้ เขาแพ็คเป็นถุง ขายถุงละเท่าไหร่5 บาท 10 บาท
5 บาท
5 บาทนะ